สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้อมพระบ้านทั่วไทยนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้ชม <coughs> ได้ให้ชมได้เช่าหาสะสมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ นี่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ด้านบนตรงนี้ได้เลย หรือพี่ท่านใดนะครับ ไม่ได้เล่น ไลน์นะครับ ก็โทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด ได้นะครับ นะนี่ ส่วนช่องทางการชำระเงินนะครับ เราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะพี่นะ แล้วแต่พี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนนะพี่นะ วันนี้เราก็นำพระมาแบ่งปัน ในราคา เดิมนะครับ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคย นะพี่นะ นี่ ก็มีหลากหลายรายการให้พี่ได้ชมกัน นะมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาของพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ วันเราก็มาชมพระรายการแรกกันเลยนะพี่นะ รายการที่หนึ่งนะครับ เป็น เป็นพระเหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่นะ นี่ นี่ครับ เหรียญ พอสวยนะครับ ผิวเกลานะพี่นะ สองสี่หกเจ็ดนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่สองนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อเก่าๆนะครับ นี่ รายการที่สองนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะพี่นะ เป็นพระจอบหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะพี่นะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะครับ นี่ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับ จอบหลวงพ่อไปนะพี่นะ รายการที่สามนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ นี่ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่นะพี่นะ อำเภอด่านขุนทดนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นี่เหรียญนี้สวยๆนะพี่นะ ออกผิวส้มๆนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ องค์นี้ออกผิวส้มๆหน่อยนะครับ นี่ รายการที่สี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เป็นพระสมเด็จปากน้ำนะครับ เป็นพระสมเด็จปากน้ำเคลือบชะแลกนะพี่นะ นี่เคลือบชะแลกนะครับ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับ นี่รายการที่ห้านะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่หกนะพี่นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะพี่นะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่เนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะ นี่ รายการที่หกนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตา หลวงพ่อแก้วนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะพี่นะ นี่โหดูนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ออกเป็นโซนกะลานะครับ นี่ เนื้อออกเป็นโซนกะลาเก่าๆแบบนี้นะ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับ รายการที่แปดนะพี่นะ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ นี่จอบเก่าๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ราคาห้าร้อยบาทนะครับ ราคาแบ่งปันนะพี่นะ นี่ห้าร้อยบาทนะครับ จะส่งปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะ นี่ <coughs> อันนี้รายการที่แปดนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะพี่นะ เป็นเหรียญนะครับ พระเจ้าตากสินนะพี่นะ นี่ เหรียญพระเจ้าตากสินนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ นี่องค์นี้ออกเป็น <coughs> ผิวค้ำๆแดงๆส้มๆนะพี่นะ นี่ผิวองค์นี้ ออกนี่นะครับ นี่ รายการนี้รายการที่เก้านะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ เป็นจะ นี่ เป็นพระโพธิวงศ์นะครับ สาราจารย์นะครับ หลวงพ่อนวมนะครับ อืม พ่อนวมพ่อนวมนะครับ เจ้าอาวาส วัด อนงคารามนะพี่นะ นี่ สมาคมศิษย์ อนงคารามนะครับ นี่ นี่นะ เหรียญหลวงพ่อนวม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 นะครับ นี่ผมอ่าน นี่รายการที่สิบนะครับ สวยๆคมๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญ หลวงปู่โตนะโอ้โหเหรียญนี้สวยผิวสวยนะครับมีต่อโค้ดตรงนี้นะ นี่ดูสวยนะครับ เส้นสายคมชัดนะนี่ด้านหลังนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ นี่ฉลองอายุครบรอบแปดสิบปีนะครับเหรียญหลวงปู่โตนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปได้เลยนะพี่นะไม่ว่าจะเป็นการเบอร์ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code หรือ เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปดนะครับ ป้อมพระเครื่องก็ยินดี มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับแล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะพระนี่ต่อมารายการที่สิบสองนะครับ พระอธิกาลานะครับนี่วัดโพสีนะสองสี่หกแปดนะครับนี่วัดโพสีนะครับนี่ด้านด้านหน้า อีกด้านเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ นี่ด้านนี้เป็นรูปหลวงพ่อนะพี่นะอธิการลานะครับวัดโพสีนะครับรายการที่สิบสองนะครับรายการนี้ ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับเป็นพระเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ นี่รายการที่สิบสามนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับด้านล่างมีรูปนาคษัตริย์อยู่นะครับเป็นแพะนะ ด้านล่างเป็นสัตว์นะครับนี่ นี่รายการที่สิบสามนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ หลวงพ่อสวงนะครับนี่หลวงพ่อสวงวัดชีปักขาวนะพี่นะปีสองห้าศูนย์แปดนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวนะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะครับเหรียญขุดสะหลวงปู่หงนะครับนี่ นี่นะครับ ฉลองอายุ แปดสิบปีนะครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่หงนะครับนี่ วัดเพชรบุรีอะไรนี่ครับตำบล ทุ่งมนนะครับ อำเภอปราสาทจังหวัด สุรินทร์นะพี่นะรายการที่สิบห้านะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ <coughs> เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกนะครับนี่เป็นเหรียญกลมใหญ่มีรอยจานนะครับ เนื้อฝาบาทนะพี่นะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่มีรอยจานตรงนี้นะครับ สองข้างนะ นี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญ พระยาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะนี่ หนึ่งกพนะครับสองห้าหนึ่งสามนะครับเหรียญ ปีเก่านะครับนี่เหรียญพิชัยดาบหักนะครับ นี่ <coughs> รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญถือว่ายังพอสวยนะพี่นะ นี่ คมชัดนะครับคมชัดนะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหัวกะโหลกนะพี่นะเป็นพระเหรียญหัวกะโหลกนะครับนี่ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นรูปหัวกะโหลกนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่านะ คมชัดสวยนะครับนี่รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับนี่มีต่อโค้ดนะนี่ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับรายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับนี่เป็นพระเหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอนะครับก็เรียกว่าหลังเต่าเจ้าคุณนอนะนี่ เป็นหลัง หลังอุ้มๆแบบนี้นะครับนี่ เจ้าคุณนอนี่สวยๆแบบนี้นะพี่นะเหรียญสภาพสวยนะครับ นี่ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะ นะ <coughs> ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับของป้อมพระเครื่องนะพี่นะสามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางนี้ได้เลยนะพี่นะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนหรือพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็โทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับหรือเป็นแอดไลน์ที่เบอร์โทรก็สามารถแอด เบอร์โทรได้เลยนะครับนะนี่ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ส่วน ส่วนพี่ท่านใดที่เก็บปลายทางก็ขอความกรุณารับของด้วยนะพี่นะ ไม่สั่งเล่นกันนะครับพี่ผมขายของนะครับไม่เล่นขายไม่ได้เล่นขายของแบบเด็กเด็กน้อยนะพี่นะเราก็โตๆกันแล้วนะครับสั่งแล้วรับด้วยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะพี่นะขอความกรุณาด้วยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นพระกิ่งนะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่โหต่อโค้ดชัดลึกเลยนะพี่นะต่อโค้ดลึกเลยนะนี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับนี่ นี่นะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนี่ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะพี่นะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับอันนี้เป็นก้นทองแดงตอก หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะพี่นะเป็นก้นทองแดงตอกหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นรูปหล่อ คล้ายๆพระเจ้าตากสินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับนี่ เป็นพระเจ้าตากสินหรือเปล่านะนี่ เดิมๆเลยนะครับหล่อเดิมๆแบบนี้นะครับสวยเดิมๆนะรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตะโนดหลวงนะพี่นะที่ลึกในงานฉลองกุฏินะครับ สองสี่ เก้าแปดนะเดี๋ยวแป๊บนะพี่นะไฟ นี่ นะครับสีนี่เป็นสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไป รายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่ เป็นพญาครุฑนะครับหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ นี่จังหวัดปทุมธานีปีสองห้าสองสองนะพี่นะ นี่ เป็นเนื้อสามกษัตริย์แบบนี้นะครับสามกษัตริย์แบบนี้นะหลวงพ่อเสงนะครับปีสองห้าสองสองนะพี่นะ นี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะ รายการนี้นะครับ <coughs> หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะเป็นเหรียญอาจารย์ เป็นท่านอาจารย์งัวกิมโคยนะครับนี่เป็นเหรียญเซียนแปะนะครับอายุเจ็ดสิบเก้าปี เก้าสิงหาปีหนึ่งเก้าจังหวัดปทุมนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญเซียนแปะรุ่นแรกนะครับรุ่นหนึ่งนะนี่สวยๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับ <coughs> รายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญอินตโชตนะครับโชตินะเหรียญพระพระ นี่เป็นเหรียญพระอินตโช ตินะนี่เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดบ้านอะไรนะวัดบ้านยางหรือวัดบ้านนาอะไรสักอย่างนะพี่นะ นี่ผมจำไม่ได้นะนี่ เป็นเหรียญเพชรบุรีนะครับเหรียญเก่านะครับปีลึกนะสองสี่กว่านะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ นี่เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับอันนี้ รายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะเป็นเหรียญธรรมจักรนะครับเป็นเหรียญธรรมจักรหลวงปู่สุขปลุกเสกนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขปลุกเสกนะสวยๆแบบนี้นะพี่นะ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเก้านะพี่นะเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะ นี่เหรียญเก่าๆแบบนี้นะมีรอยจานนะครับนี่ ตะแคงให้เห็นรอยจานนะพี่นะ นี่ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่เจ้าของเลี่ยม เลี่ยมจับขอบไว้นะครับน่าจะแกะพวกเงินพวกทองขายไปหมดแล้วนะนี่ นี่ผมเหมามาแบบนี้เลยนะ ต่อไปนะครับรายการที่สามสิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่นนะครับวัดเก้ายอดนะนี่ด้านหลังเป็นหลังยันใบพัดนะครับนี่ เป็นหลังยันใบพัดแบบนี้นะมี นี่เหรียญหลวงพ่อลุ่นวัดเก้ายอดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่นะนี่เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับพระเก่านะครับนี่เกจิเก่าๆลึกๆนะพี่นะ รายการที่สามสิบนะครับรายการนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะรายการนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะ วันนี้นะครับก็นำพระมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมทั้งหมดสามสิบรายการนะ ก็จะมีทั้งหมดสามราคานะครับมีห้าร้อย เจ็ดร้อยและ หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด ได้เลยนะครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับนะ <coughs> เรา <coughs> ก่อนจะจบคลิปกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ